สวัสดีครับ วันนี้สิ่งที่ผมกับเพื่อนรอคอยมาตลอดในสุดก็อัปเดต โอ้ยตื่นเต้น จนแบบไอกับขี้มูกไหลเลย ผมไม่ได้ป่วยนะครับ แค่ตื่นเช้ามาผมจะเป็นแบบนี้ตลอดเพราะผมเพิ่งสังเกตตอนเช้า ซึ่ง นั่นแหละวันนี้วันจันทร์ ผมก็น่าจะไม่ค่อยว่าง เปล่าหรอกผมถึงผมยังไม่เปิดเทอมก็เหอะ แต่ผมก็ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่เอาผมจะไปเล่นเกมฟิชซะหน่อย เปล่าหรอกผมติดระเบิดสินข้อที่หนึ่งแล้ว แบบปั๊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 บ ไม่เป็นไรครับ เฟเทอร์เรือนอนอยู่ตรงนี้ วันนี้ผมจะมารีวิวแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าคุณอยากรู้อีกตัวหนึ่งให้ไปดูช่อง นี่เลยครับ เนี่ยเขาจะรีวิวตัวที่สองให้ เอาหรอกเขาอยากขอรีวิวตัวละครอีเวนต์มั่งซึ่งมันอัปเดตมาสองตัวก็เลยให้รีวิวอันนี้แล้วกัน เนี่ย เฮลเทลพับไพรัสซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิว DUST Sans เวอร์ชัน EXE ครับ นี่ครับ อ๋อผมลืมพูดไปอีเวนต์นี้อยู่แค่ไอจีผมรู้มาตั้งตลอดเลยนะครับ ว่าอยู่มา2ถึง1ถึง2อาทิตย์อะ ใครที่ไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเอาความจริงเลยตัวละครนี้โหดกว่า Hyper Revive Dust level 99 อีกฮะ โหดกว่าหลายเท่าเลยอะ ใครที่พลาดนี่โคตรเสียดายเลยครับ นี่ โหดมากเลยครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู skill กันเลยดีกว่า นี่เรามาดู skill กันเลยดีกว่า skill แรก Evil Wave เป็นการใช้ Bone Wave แบบนี้ครับ damage แรงมากเลยครับ cooldown ก็ค่อนข้างจะสั้น นี่ถ้าวิ่งประมาณนี้ กระโดดประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ โอ้โคตรแรง ถ้าต่อมา เป็นการใช้ Gaster Blaster พุ่งไปกัดครับ แบบนี้ ปึ๊บนี่แล้วจะทำ damage 5 วิ เฮ้ยแล้วก็จะ ทำให้ศัตรูเดินช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมทดสอบมาหลายรอบละ ผมทดสอบก่อนรีวิวมาหลายครั้งละ มันก็ใครจะ มีประมาณนี้ cooldown ก็นานอยู่นะครับ Gaster Blaster อันนี้ไม่สามารถล็อกเป้าให้อัตโนมัติได้ครับ มันไม่ใช่ Gaster Blaster แบบล็อกเป้า นี่ ถ้าผมกดไปตรงนี้มันก็จะไม่ล็อกเป้าให้ครับนี่ มันจะตามที่เมาส์เราชี้ไม่ก็ จุดที่เรากดครับ ถ้าเรามา Quick Shot Rate เป็นการสร้างฝนกระดูกครับ คุณเคยเห็น คุณน่าจะไม่เคยเห็นบ่อยๆ คุณนึกถึงไอแซสีดำที่มีสี่แขนครับ นั่นแหละครับ มันจะมีท่าหนึ่งที่เป็นการใช้ฝนกระดูกเหมือนกันเลยครับ นี่ประมาณนี้ นี่ประมาณเนี้ย damage แรงมากเลยครับ แต่เป็นของแซสีดำไอตัวนั้นแรงกว่านั้นเยอะครับ ประมาณนี้ cooldown 10ค่อนข้างจะนานเลย กี่วินะ ผมลืมดู Cooldown แบบนี้เป็นการสร้างแบบนี้ cooldown ประมาณสักโอ้10 15 16วิครับ นานมาก ถ้าต่อมาเป็นการ พุ่งเข้าไป jump scare เหมือนฟ็อกซี่ครับ แบบนี้ครับ พุ่งเข้าไป jump scare แบบฟ็อกซี่ทำ damage ก็ไม่ค่อยแรงมากครับ ผมลืมดูแป๊บนึงปึ๊บ เว้ยมันหันไปดูไม่ทันครับ เดี๋ยวผมลองกดใกล้ๆดูรอบนี้ปึ๊บ นี่ต้องกดใกล้ๆครับ damage ก็ไม่ค่อยแรงมาก ถ้าต่อมา เป็นการยิง blood shoot เป็นการยิงเลือดออกไปครับแบบนี้ damage จะติดตรงเลือดด้วยครับทุก48 damage มันคือ God Ray นั่นแหละครับอ่ะลืมดู skill cooldown นี้ประมาณ สัก อันนี้7วิส่วนอันนี้ก็15วิโอ้ ท่าแต่ละท่าของไอตัวนี้นานมากแต่แรงมากครับ นี่ครับ เปิบ โแรง ท่าต่อมาเป็นการ summon เป็นการเรียกพวกพ้องมาช่วยครับ นี่ครับปุ๊บปุ๊บเป็นทั้งแซทั้งพาไพรัตจะช่วยโจมตีครับ เป็นการ ปุ๊บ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  นี่ครับ ตัวนี้ตอนตายไม่มีอะไรมาก ก็ตอนตายก็ปกติครับ นี่ครับ นี่ความสามารถ โอเค เดี๋ยวเราไป ดู gameplay กันเลยดีกว่า เดี๋ยวลืมบอกไปใช้แบต อีเวนต์ฮาโลวีนอีเวนต์ฮาโลวีนแบตที่เป็น genocide นะครับ เป็นแบตที่เราต้องกดปุ่มไฟ โชคดีนะเนี่ยที่ผมเก็บไว้2แบตเลย เราโหวตข้ามนี้กันเลยดีกว่าครับ ถ้าคุณอยากรู้ skill ของ Helltail Papyrus แนะนำให้ลองเองไม่ก็ดูช่อง ก็ด็อกเหมือนที่ผมบอกครับ เพราะเขาจะรีวิว นี่ขึ้นช่องให้เพื่อคุณอยากรู้อีกรอบนี่ เพราะเขาอยากรีวิวตัวละครอีเวนต์มั่ง ซึ่งผมก็ให้รีวิวแค่ พวกเราจะแบ่งกันรีวิวคุยกันเรียบร้อยแล้วครับภาพอัปเดตมา2ตัว ผมคุยกันเรียบร้อยละ จะรีวิวกันคนละตัว หรือคุณไม่เข้าใจอีก หรือคุณอยากดูจริงๆ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปรีวิวให้ครับ เอ้ย เดี๋ยวผมอัดคลิปรีวิวให้ โอเค เขาจะไม่จัดของครับผมไม่เคยลองตัวนี้สู้มาก่อน มาละ ถ้าผมแพ้ก็นั่นแหละครับฝีมือตกละไม่ได้เล่นนาน ผมจะมีทางแพ้เป็นบับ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  นี่ โอ้ยโอ้ยกดผิดอีก โอ้ยฉันเกลียดระบบ Roblox มากมากเลย จะเอา reset แบบนี้มาทำไม จัดกับ ยิงก้อนเลไป <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้ฟาร์มโชว์เกมมาเดเวิร์ละขี้เกียจฟาร์ม มันฟาร์มยาก มันใช้เวลานานเลยครับ เดี๋ยวค่อยอัดคลิปรีวิวกีแซนก็ได้ครับ อันนี้ เปิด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 เดี๋ยวตัดภาพตอนที่บอสมาเลยดีกว่า โอเค มาเลยครับ ใจจะตัดแตกก่อนนะ เตอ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 ดัสแซเริ่มจากเองก่อนเลย นี่ไง ไม่ต้องมา e design read is that แถวนี้ ฉันไม่ต้องการ e design ฉันต้องการ หมอนข้าง ลาดบีแซน ไม่มีใครทำเลยอ่ะ อยากได้หมอนข้างลาดบีแซน งบเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้ได้เป็นหมอนข้างวีลาดบีแซนหน่อย ลาดบีแซนเท่กว่าใครหลายๆคนเลย เอ้ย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 อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ดิ เพราะฉันไม่ได้ใส่สเล้งเออร์เลอร์แสน น่าจะใส่มาก่อนนะ นี่ครับ โอ้ยโอ้ยแรงแรง เพื่อนจ๋าช่วยด้วย โอ้ยหรือไปเดินช้าอ๋ออ๋อ เดี๋ยว jump scare ใส่เลย ไอ้จริงผมเห็นตัวละครนี้ในลีกแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ปล่อยลีกเพราะมันรู้สึกแบบเหมือนมันตอนแรกผมก็อ๋อลีกไร้สาระมั้งคงไม่ต้อง รู้อะที่ไหนได้ตัวละครนี่ครับ โอ้ถือว่าใช้ได้มากเลยเป็นตัวละครแรกที่ทำให้ผมนั้นจัดการในพวกนี้ได้ คลิปนี้มีแค่นี้แหละไปแล้วครับบ๊าย